สยบข่าวลือหย่าคู่รักซุปตาร์ดังหลังชาวเน็ตจับตาว่าเลิกกันแล้ว จากสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าหลัวจิ้นและถังเหยียนสยบข่าวลือที่มีข่าวว่าเลิกกันในช่วงงานศพของหลัวจิ้นนั้น ถังเหยียนก็ได้เข้าร่วมและอยู่ช่วยงานตลอดหลังงานศพ ถังเหยียนและหลัวจิ้นได้เดินทางกลับถึงบ้านพักในกรุงปักกิ่งด้วยกัน หลังจากลงจากรถแล้วพวกเขาก็เดินทางกลับบ้านเคียงข้างกันระหว่างทางหลัวจิ้นหันศีรษะไปฟังถังเหยียนพูดอยู่หลายครั้งปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นไปอย่างธรรมชาติและผ่อนคลายแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ปกติของคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมายาวนาน ข่าวลือเรื่องความขัดแย้งในชีวิตสมรสมีต้นตอมาจากที่ทั้งคู่ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวต่อสาธารณะร่วมกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า หลัวจิ้นพักอยู่ในปักกิ่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยปฏิเสธงานแสดงสองเรื่องเพื่อดูแลพ่อที่ป่วยหนัก ในทางกลับกันถังเหยียนพักอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เพื่อดูลูกไปพร้อมกับทำงานของเธอ แม้จะมีความสัมพันธ์ทางไกล ถังเหยียนก็เดินทางไปปักกิ่งเพื่อเยี่ยมพ่อสามีอย่างเงียบๆหลายครั้งในงานศพ เธอยังยกเลิกกิจกรรมทางการค้าโดยสมัครใจ และจ่ายค่าปรับเจ็ดหลักจากการผิดสัญญา ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ